อีกหนึ่งเคล็ดลับวิธีการนะครับ ที่จะทำให้เรานั้นตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรานะครับ คือการที่คุณนั้นจงอย่าตัดสินใจตอนที่เรานั้นกำลังหดหู่หรือกำลังเครียดหรือโมโห หรือกำลังรู้สึกกังวลหรือกลัวอะไรสักอย่างนะครับ แต่จงตัดสินใจบนความรู้สึก มีความสุข หรือตัดสินใจตอนที่เราอารมณ์ดีๆ ตอนใจฟูๆนะครับ เพราะมันจะทำให้คุณนั้นสามารถมองเห็นทางเลือกอื่นได้มากกว่านะครับ มันก็จะทำให้คุณนั้นสามารถมีทางเลือกมากขึ้น แล้วก็ได้สิ่งที่ดีและก็คุ้มค่ากับคุณได้มากที่สุดนั่นเองครับ ลองเอาเทคนิคการตัดสินใจนี้ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ทุกคนสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานได้นะครับ และคุณก็สามารถมีอำนาจทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ